อยู่ในคลังไมค์เก็บเอาไว้เพื่อเป็นตัวเลือกในการรับรางวัลพิเศษการแข่งขันทั้งหกรอบนะคะอย่าง เข้มข้นแล้วก็ให้ผู้เข้าแข่งขันที่ตกรอบไปนะคะก็ยังสามารถใช้คะแนนจากการโหวตกลับเข้ามาได้และก้าวขึ้นมาเป็นผู้ชนะอีกครั้งหนึ่งจากคะแนนความนิยมของคนทั่วประเทศค่ะ
เห็นรถเก๋งรถกระบะเกะกะตา หน้า บ้านเพื่อนนั่นนา เข้ามาทำไม อยากจะรู้จริงๆดิ่งขึ้นไป เจอเพื่อนเราแฟนเราพร้อมผู้ใหญ่ ใจหาย อยู่ซึ่งมิใช่ใคร เราก็ไว้ใจเพื่อนจนเกินไป แฟนมาบ้านที่ไร ให้ต้อนรับ ให้ต้อนรับขับสู้ เลี้ยงดูแฟนนะ ให้ต้อนรับขับสู้ เลี้ยงดูแฟนเพื่อนก็แสนจะแสบแพ้ผู้สื่อ ให้เขานั่งเขานอนนอนในเกลือความเป็นเพื่อนไม่เหลือ แม่ เยื่อ ขอบคุณค่ะ แฟนใหม่ แต่ว่าแฟนใหม่ก็ไม่ใช่ใคร
ประโยชน์จะหนีไกล ไตรตรึงสา เหตุเกิดครัน หวั่นทรวงให้โศกา ดังถูกต้อง มนตรา แทบคาใจ
รูปร่างน่ารักดังพระลักษณ์พระรามในรามเกียรติ์ดังภาพที่เขียนดังเทียนที่ฝัน แต่ ใน หัวใจ นิสัยเป็นพราน คืออาหารจ้องผลาญทำลาย ไพเราะสนอดังเสียงพินได้ยินต้อง ลง ที่แท กรงอย่าลงไว้ ใจ ฉันเคยเจ็บช้ำเธอทำเกือบตายต้องนอนร้องไห้ช้ำใจอยู่ปลายเตียง เตียงแค่เพียงสัก วัน ขอ สาวทั้ง และตั้งเตียงแค่เพียงให้เธอใช้ แทน ขอบคุณค่ะ
อันนี้ปกติเนี่ยสงครามไมค์เขาก็จะมีหลายจังหวัดใช่ไหม อันนี้เรามาครั้งแรกเลยหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ครั้งแรกค่ะ
เป็นเอ่อก่อนหน้านี้เราไปจังหวัดไหนมา
อะไรนะคะ
ก่อนหน้านี้เราไปจังหวัดไหนมาหรือเปล่าคะ
เป็นจังหวัดอ่ากรุงเทพมหานครค่ะ
อืม
จับใจ ชั่วลูกชั่วหลาน ต้องไปแข่งขัน ประกวดประชันกับเขา ที่นั่น ลูกทุ่งเสียงทองวอนแม่แจ่มจันทร์ มาไล่ปลอบพันให้ลั่นเว ที
ทนไม่ไหว คงขาดใจตายตายยัง แน่นอน มันทรมานในหัว หัวใจ จะอยู่แห่งไหน ไกลแสนไกล พาเธอ คอยล้อม รักเขามากไป หัวใจจึงได้ อาวรณ์อยากกินหรืออยากจะนอน หัวหา เอาไว้เสิร์ฟเล่น ต้องนอน แสงสุริยาจวนลาเลียบโลกลม ไทยเอ็นไว้โยกลมโชยบอกพัดพลิ้วเลี้ยวมา จักจันเรไรเออริ่งร้อง ปองพนา จวนสิ้นแสงสุริยา ประหนึ่งว่า ดนตรี สวรรค์ แสนสุดเสียดายมองไป ใจเต้น ยามเมื่อตะวันเย็นเย็นเคยว่ายน้ำเล่นเคียงคู่รวมกัน ตะวันลับตาเสียงน้ำสะสาไหล ซ้อลำธารเคยเด็ดดอกบัวสา บานเห็นทุกวันแล้วเศร้า ใจ โอ้ พี่จ้า พี่ เอ๋ยลืมง่ายจังเลยเปลี่ยนคู่ชายโอ้ใจน้อ ใจ ลืมสัญญาที่เคยว่าไว้ กอดหมอนนอนเดียวได้คิดถึงแทบตายน้ำตา ไหล ริน เห็นหมู่นกกาทลา ลงลอง จะคู่จูจีประคองเหมือนพี่กับน้องเคยร่วมอยู่กิน ตะวันลับฟ้า พี่ชา น้องเมาทวิน จะคอยจนชั่วชีวิตตราบชั่วฟ้าดินน้องลืมไม่ ลง โอ้ พี่จ้า พี่ เอ๋ยลืมง่าย จังเลยเปลี่ยนคู่ชายโอ้ ใจน้อ ใจ ลืมสัญญาที่เคยว่าไว้ กอดหมอนนอนเดียวได้คิดถึงแทบตายน้ำตา ไหล ริน เห็น หมู่นกกาทลาลมลอง จะคู่จูจีประคองเหมือนพี่กับน้องเคยร่วมอยู่กิน ตะวันลับฟ้า พี่ชา น้องเฝ้าทวิน จะคอยจนชั่วชีวิต ตราบชั่วฟ้าดินน้องลืมไม่ ลง
ขอบคุณค่ะ
และนี่
นี่ค่ะ แล้วก็ความเศร้าความเหงาความมาค่ะ ด้วยความรักที่มั่นคง
ออมนะคะหันมาร้องเพลงลูกทุ่งเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะวัยรุ่นรุ่นใหม่แล้วกันเนาะที่ชอบร้องเพลงลูกทุ่งอันนี้น้องออมนี่คือได้การชอบตั้งแต่เจ็ดขวบเลยถือว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่เก่งมากๆเลยเราจะไปฟังถึงภาพรวมของผู้เข้าประกวดทั้งหมดจากปากของคณะกรรมการของเราค่ะกับนาวาโทหญิงลำเจียกวงไทย
ไกล พี่ก็เริ่มส่งใจไปให้เจ้าถึงที่ไม่ว่าอยู่แห่งใด หอมกลิ่น ดอกไม้ช่างเย้ายวนใจคล้ายแก้มนวลคนดี ตอนเช้าพี่เฝ้าครวญคอยเนื้อนวลมาแนบหนาวตอนสายยังเงียบเหงาโทแม่เงาก็ไม่มีคอยเจ้าถึงตอนค่ำโอ้คนงามป่านนี้ไม่กลับมาเสียทีหัวใจพี่เพรียกหา เมื่อราตรีมาเยือนมองเห็นเดือนลอยเด่นเล่นกับดวงดารา แต่ใหญ่เจ้าไม่มาหรือแก้วตาลืมพี่แม่มณีหยาดฟ้า เสียงรี ริงมา เจ้ารู้ไหมว่าพี่คิดถึงยาใจ คิดถึงพี่บ้างไหมในหัวใจพี่เหน็บหนาวมองเห็นแต่หมู่ดาวคืนนี้เจ้าไปอยู่ไหนใจของพี่แสนห่วงโอ้พุ่มพวงดวงใจพี่จะรอสามไว้ขอให้เจ้ารีบมา เมื่อราตรีมาเยือนมองเห็นเดือนลอยเด่นเล่นกับดวงดา รา แต่ใหญ่เจ้าไม่มาหรือแก้วตาลืมพี่แม่มณีหยาดฟ้า เสียงรี ริงมา เจ้ารู้ไหมว่าพี่คิดถึงยาใจ คิดถึงพี่บ้างไหมในหั วใจพี่เหน็บหนาวมองเห็นแต่หมู่ดาวคืนนี้เจ้าไปอยู่ไหนใจของพี่แสนห่วงโอ้พุ่มพวงดวงใจพี่จะรอสามไว้ขอให้เจ้ารีบมา โอ้ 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 ละเนอ พี่มาคอยเช้าเย็น ก็ยังไม่เห็น ดวงใจ ขอบคุณครับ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 
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณพี่เต้นะคะ รองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่ เด็กหญิง พัชรสรศรีสิทธิดำรงค่ะได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองค่ะ ก็จะได้โล่รางวัลพร้อมเงินรางวัลห้าร้อยบาทบัตรส่วนลดดูหนัง เอส เอฟ Cinema อีกสองที่นั่งค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะที่หนึ่งได้แก่ เด็กหญิงอีกแล้วค่ะ ได้แก่เด็กหญิงวันนิดาตันตะราวงศาค่ะ ได้รางวัลรองชนะพร้อมเงินรางวัล สองพัน บาทนาฬิกาปารีสโพโลคลับมูลค่า สองพันห้าร้อย บาทบัตรส่วนลดดูหนังที่ เอส เอฟ Cinema ค่ะ นางสาวขวัญแก้วภูไม้ค่ะ เป็นผู้ชนะเลิศสงครามไมค์ปราจีนบุรีในวันนี้ค่ะซึ่งก็จะได้รับโล่รางวัลรายการสงครามไมค์ เงินรางวัล สามพัน บาทและนาฬิกาปารีสโปโลคลับมูลค่า สองพันห้าร้อย บาทบัตรส่วนลดดูหนังที่ เอส เอฟ Cinema และเป็นตัวแทนประเทศในที่จะ on air ทางช่อง True for You ด้วยค่ะ วันนี้อย่างวันนี้ก็จะเป็นเพลงรักเพลงเศร้า พรุ่งนี้นะคะที่ฉะเชิงเทราก็จะเป็นโจทย์เพลงชาชาชาท้ารักนั่นเองค่ะ
ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ก็ถือว่ามาหาประสบการณ์ด้วยค่ะ แล้วก็เป็นครั้งแรกเลยที่
ขอ เชิญนะคะเด็กหญิงพัชรสร
ได้รางวัลที่ดีขนาดนี้
ศรีสิทธิดำรงนะคะขึ้นร้อง
ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้รางวัลนะคะ ก็อยากให้ตามรายการนี้ไปทุกๆจังหวัดเลยค่ะ เพราะว่าถือว่าเป็นการอนุรักษ์บทเพลงลูกทุ่งเพราะไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อยากให้ตามไปทุกที่ที่มีแข่งเลยค่ะ อย่างน้อยก็ได้ประสบการณ์ด้วย ไม่ได้วันนี้วันหน้าก็อาจจะเป็นรางวัลของคุณได้ค่ะ